สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำวันพุธที่ หก สิงหาคม หกแปด นะครับก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ หก นะครับเรามาสรุปผลล่าสุดกันก่อนนะครับ เรามาดูผลของเมื่อวันจันทร์นะครับลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับผมให้เด่นไปที่ศูนย์กับหนึ่งสูตรฟันไปที่หนึ่ง แล้วก็ระวังเลขเบิ้ลเลขหามนะครับผล สอง สี่ สอง แปด สอง นะครับก็ ในส่วนของเด่นสองตัวศูนย์กับหนึ่งถือว่าพลาดไปนะครับแต่ที่ให้ระวังเลขเบิ้ลเลขหามนะครับก็มาเบิ้ลสอง สี่ สองบนนะครับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวมาที่สองหลักร้อยบนหลักหน่วยบนและก็หลักหน่วยล่างนะครับมาเด้งบนล่างนะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยสำหรับเด่นสองตัวสูตรหลักนะครับ สูตรใหม่นะครับให้ไว้ที่เจ็ดกับสี่นะครับก็มาที่สี่หลักสิบบนนะครับมาตัวรองนะครับตัวนี้ตัวฟันไม่มานะครับ ก็ถือว่าแนวทางยังเดินต่อเป็นงวดที่เก้าติดต่อกันนะครับถึงแม้จะมาเป็นสายวิ่งสายรูดสี่ของสูตรใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับสำหรับสูตรหลัก ของแนวทางวันนี้นะครับเริ่มกันที่สูตรหลักนะครับ เด่นสองตัวสูตรคำนวณที่หกกับเจ็ดนะครับสูตรฟันไปที่หกแล้วก็ระวังเลขเบิ้ลเลขหามนะครับสี่ชุดหลักก็จะมีหก สี่ หก เจ็ด เจ็ด สี่แล้วก็เจ็ด เจ็ดชุดสามตัวสาม หก เจ็ดนะครับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวสูตรคำนวณที่เจ็ด ศูนย์และก็สาม สำหรับเด่นสองตัวหกกับเจ็ดนะครับมาชนกับเด่นสามตัวมาชนกันที่เจ็ดนะครับมาชนตัวรองนะครับตัวเน้นตัว เจ็ดไม่ชนตัวเน้นตัวฟันนะครับเพราะฉะนั้นเด่นสองตัวสูตรหลักนะครับหกกับเจ็ดให้เพื่อนๆนำไปใช้เป็นสายวิ่งสายรูดทั้งคู่นะครับทั้งสองตัวไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าใครจะเน้นนะครับผมให้เน้นไปที่วิ่งรูดหกนะครับเพราะว่าในสูตรย่อยชนกันมากกว่าเจ็ด สองสูตรนะครับ แล้วก็ระวังเลขเบิ้ลเลขหามไว้ด้วยนะครับมีโอกาสมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชุดสองตัวสี่ชุดหลักนะครับให้เน้นไปที่หก สี่ หก เจ็ดนะครับเน้นคู่ที่มีหกไว้ก่อนนะครับแล้วก็รองไปที่เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ดแต่ย้ำเช่นเดิมสี่ชุดหลักให้นำไปใช้ทั้งสี่ชุดไว้ก่อนเช่นเดิมนะครับแล้วก็มาเน้นชุดเม็ดเดียวหก เจ็ดนะครับชุดเม็ดเดียวของชุด สี่ชุดหลักนะครับก็จะเน้นไปที่หก เจ็ดนะครับ แล้วก็รองไปที่หก สี่ รองไปที่เจ็ด เจ็ดแล้วก็เจ็ด สี่ตามลำดับนะครับส่วนตัวผมจะชอบไปที่ชุดเม็ดเดียวนะครับสำหรับเด่นสองตัวสูตรหลักนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากสี่ชุดหลักนะครับให้เพื่อนๆระวังหก แปด หก เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้าไปด้วยนะครับเป็นตัวกันไว้หน่อยนะครับเพราะว่าแปดกับเก้าตัวจับคู่นะครับจะไปชนกับเลขกำลังวันนะครับของวันพุธนะครับก็จะมีห้า แปด เก้านะครับ เพราะฉะนั้นระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับหก แปด หก เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า สำหรับชุดสามตัวนะครับให้เน้นตามสูตรฟันสาม หก เจ็ดนะครับเพราะว่าหลักร้อยมาชนกระเด็นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับแล้วก็หก เจ็ดเป็นชุดเม็ดเดียวแล้วก็ชนกระเด็นสองตัวทั้งหกและก็เจ็ดนะครับ แล้วก็ชุดรองนะครับให้รองไปที่สอง หก เจ็ดนะครับส่วนตัวค่อนข้างที่จะชอบสองชุดนี้สำหรับชุดสามตัวนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับให้เน้นไปที่เจ็ดตามตัวชนนะครับกับเด่นสองตัวนะครับแล้วก็รองไปที่สามรองไปที่ศูนย์ตามลำดับนะครับก็หวังว่าแนวทางของสูตรหลักจะกลับมาเดินต่อสำหรับเด่นสองตัวนะครับเพื่อนๆสมาชิกจะได้โชคดีกันทุกคนนะครับ สำหรับสูตรใหม่นะครับสูตรคำนวณได้ที่แปดกับสองนะครับสูตรฟันไปที่แปด สำหรับชุดคู่จับวินนะครับสามตัวสองตัวนะครับก็เด่นสูตรหลักหกกับเจ็ดแล้วก็สูตรใหม่แปดกับสองมาจับเป็นคู่วินสามตัวสองตัวก็จะได้อย่างละสี่ชุดเช่นเดิมนะครับ สำหรับชุดเน้นของชุดคู่จับวินนะครับก็จะเน้นไปที่หก เจ็ด แปด หก แปด เจ็ด แปดนะครับก็จะเน้นไปที่จับคู่กับตัวเน้นตัวฟันแปดนะครับเพราะว่าแปดไปชนกับเลขกำลังวันนะครับแล้วก็ในสูตรย่อยค่อนข้างที่จะชนหลายสูตรนะครับมากกว่าสองประมาณ สี่ถึงห้า สูตรนะครับ เพราะฉะนั้นเน้นคู่หก แปด เจ็ด แปดไว้ด้วย ไว้ก่อนนะครับ สำหรับตัวรองนะครับหก สอง เจ็ด สองนะครับใครชอบก็สามารถนำไปใช้เป็นตัวกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็มีโอกาสมาได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ตามสูตรจะชี้ไปที่หก แปด เจ็ด แปดนะครับ ชุดสามตัวนะครับก็เน้นตามตัวเน้นตัวฟันนะครับหก เจ็ด แปดนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตหก แปด เจ็ด แปดจะมีอยู่ในชุดเจาะสองตัวนะครับตัวรองนะครับหก แปด เจ็ด แปดนะครับ ก็ ขอให้แนวทางนะครับมาเป็นคู่สองตัวนะครับหลังจากไม่มางวดสองงวดแล้วนะครับเท่าที่ดูมีโอกาสที่จะมาคู่หก แปด เจ็ด แปดมากที่สุดนะครับก็ลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ส่วนตัวก็ยังเชื่อมั่นในแนวทางเช่นเดิมนะครับแต่ก็ยังย้ำว่าแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับยังไงก็นำไปใช้อย่างมีสติแล้วกันนะครับย้ำเสมอกันทุกคลิป ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ